โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับ นี่ก็คือ การแคส เออเลียวปวดหลัง What the fuck ป้าป้าอยากโดนเผาไหมครับ นี่คือป้าเผาตัวเองครับ เออ ป้าเผาตัวเอง ป้าเผาตัวเองตาย โอ้ยิบหายเลยป้า โอเคช่วงนี้ ตอนนี้ก็ไม่มีสาระอะไรครับผมก็จะ ที่โชว์ให้เห็นตอนแรกก็คือแบบ มันหนักมาก โอเค เอ้ยเอ้ยเจ๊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  เราจะไม่ช่วยแล้วเราจะปล่อยมันไว้งั้น ใส่เกราะเหล็กแล้วอย่า อย่าเกรียนนะลิแอนลี่ครับ
Don't just stand there! Help me!
มึงตายไหมนั่นแหละฮะ กูรู้ว่ามึงไม่ตายครับ เราจะไม่สนใจ เราจะปล่อยให้ชาวบ้านช่วยมัน ชาวบ้านช่วยมันหน่อยดิ นี่ครับบอกแล้ว ชาวบ้านช่วยมาแล้ว นี่แหละครับ ก็คือสัจธรรมของโลก โอ้โอ้เอลลี่ไม่เป็นไรกูกูโดนเยอะไม่ได้ เอลลี่กูรู้ ว่ามึงต้องการสิ่งนี้นะฮะ ไอ้โดทำไงดีวะ เราทำไงดีให้แอนตี้มันเหยียบ
Wait.
อ๋อกดวิช งั้นเราก็เดินไปตรงข้ามกับดักแล้วก็กด
Follow.
บารมีอ่า แอ เออแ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 อตาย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  ตา ย
Don't just stand there! Help me!
ตายตายโอ้ย โอ้โหบังอรรถรสหมดเลยลีออนเอ้ย เราไม่รู้เลยครับว่า ลีออนจะช่วยเอสลี่ไงครับก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับแหละ